ครับเราฟังเสียงร้องกันสักหน่อยครับ
ณวัด พุทธไทยสวรรค์
อ้าวเฮ้ อ้าว มองใหม่อ่ะ
คนจะร้องคนจะร้อง
อ้าวไม่ร้องแค่นี้ไงร้องก็ร้องแล้ววัดพุทธไทยสวรรค์น่ะ
เดี๋ยวไม่ดังเดี๋ยวไม่ดังนะ
โอเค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 
วันนี้เกที่ไหนลงไปเดินข้างล่างวะเนี่ย
เอาร่วมกันทำบุญนะครับพี่น้องครับ
อ๋อ ร่วมกันทำบุญก่อน ร่วมกันทำบุญ ให้กับวัด
อ้าวเฮ้
ไว้ โอ้ดังยากอย่างนี้ ไม่ดังแล้วแล้วเรามาไหว้ครูที่นี่ด้วย แล้วมาเล่นส่งเดชส่งเด้าอย่างนี้ไม่ได้ลุง คนจะร้องก็ต้องให้เขาร้องไปก่อนพูดแทรกพูดแซง ตัวฉันนั้นชื่อสีชน
อ้า วเฮ้ มาแล้ว มาด้วยความรีบร้อนโอ้ เฮ้ยเฮ้ย
ใครวะ แม่งกระโดดจะไม่ขึ้น อะไรเนี่ย เฮ้ยไปแห่แล้ววะ พี่มาพบนงเยา เกี่ยวข้าวอยู่กลางนาพี่อยากถามแก้วตาน้องจ้าเจ้าชื่ออะไรพี่เกี่ยวข้าวด้วยค้อนหน้ามนรังเกียจไหมพี่เป็นหนุ่มบ้านไกลขอจับใจไม้จับจอง
โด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 ดิโดดิโดโดโดดาดาดิดาดาดาโดโดดิดาดาดา
พี่เป็นหนุ่มเมืองกรุงมาเยี่ยมถุงรวงทองสอดสายสายตามองพี่ต้องเดินเอียงอายเหลือบชะไม้มองเมื่อเดินเสือเกือบชนควายตกขนาหูตาลายพี่ต้องอายแต่ฝืนทน
ดาดาดิดาดาโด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 ดิโดดิดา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 ดิดาดาโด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 ดิดาดาดา
พี่มายืนห้ำผม